จากเรื่องราวของทางด้านประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการ นพพรวิเคราะห์ทีนี้ครับ ขอข้ามไปจากขยายประเด็นไปที่นพพรวิเคราะห์เลยเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่เตรียมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ ไม่ได้พูดนะครับเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเช้าไม่ได้พูดตอนบ่ายก็ไม่ได้พูด ก็เลยยกยอดมาเช้าวันนี้ครับถ้าเผื่อไม่ได้พูดอีกเดี๋ยวลืมครับ เป็นเรื่องราวของน้ำมันที่นับวันจะราคาแพงขึ้นแพงขึ้นจากการที่ทางด้านรัสเซียบุกยูเครนนี่ครับ ซึ่งก็มีทั้งผลดีผลดีก็คือว่าทำให้ยางพาราราคาสูงขึ้นครับ ทองคำราคาแพงขึ้น แต่ว่าขณะเดียวกันยางพาราราคาสูงขึ้นสูงสุดในรอบเก้าปีเลยนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันน้ำมันก็ราคาแพงขึ้น และก็น้ำมันราคาแพงนี่คือน้ำมันที่จากตัวต่างประเทศนะครับขณะเดียวกันก็ส่งผลทำให้น้ำมันในประเทศราคาสูงตามไปด้วยครับวันนี้ก็เลยขอนำเอาบทความของคุณซูมนะครับ สมชายกรุสมบัติจากไทยรัฐครับ บอกว่าน้ำมันโลกสู่หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญข่าวร้ายของบิ๊กตู่และคนไทยครับเขียนเอาไว้แล้วนานแล้วพอสมควรครับ โดยทางด้านคุณซูมบอกว่า สำนักข่าว บี บี ซี รายงานบอกว่าผลจากการบุกยูเครนของกองทัพรัสเซียและก็ยังมีการสู้รบกันอย่างยืดเยื้อนะครับมายาวนานส่งผลทำให้ราคาน้ำมันในสองตลาดหลักของโลกพุ่งกระฉูดอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆครับ น้ำมันดิบ แบรนด์ที่ตลาดลอนดอนครับขึ้นไปที่หนึ่งร้อยสิบเหรียญต่อบาร์เรลเหรียญคือเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับในขณะที่น้ำมันดิบ เวสต์เท็กซัสของอเมริกาที่ตลาดนิวยอร์กขึ้นไปที่หนึ่งร้อยเก้าเหรียญสูงสุดในรอบแปดปีครับ ขณะเดียวกันก็มีข่าวจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กอ้างการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญน้ำมันหลายรายคาดว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกมีโอกาสพุ่งไปสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในเวลาอีกไม่นานนักครับ คุณซูมเองก็ยอมรับว่าไม่ค่อยมีความรู้เรื่องน้ำมันเท่าใดนักครับแต่ว่ามีความทรงจำและก็ความรู้สึกอย่างกว้างๆว่า เวลาที่น้ำมันดิบในตลาดโลกสูงขึ้นมาเรื่อยๆพอผ่านแปดสิบเหรียญหรือว่าเก้าสิบเหรียญมาเมื่อไหร่พวกเราจะต้องเดือดร้อนกันแน่ๆครับ อย่างเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ข่าวที่มีข่าวว่าสิบล้อสุดทนจะยกขบวนรวมพลมาขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนั้นราคาน้ำมันดิบที่ลอนดอนครับอยู่ที่เก้าสิบเหรียญต้นๆเท่านั้นครับและในขณะที่น้ำมันดิบที่นิวยอร์กก็อยู่ที่ราวๆแปดสิบเก้า แปดสิบแปด แปดสิบเก้าเหรียญเท่านั้นเองครับ วันนี้ถ้าเชื่อตามสำนักข่าว บี บี ซี ที่บอกว่ามีโอกาสสูงถึงหนึ่งร้อยสิบเหรียญ นะครับก็เชื่อว่ายิ่งถ้าเผื่อเชื่อบทวิเคราะห์ของบูมเบิร์กบอกว่าจะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญครับหากสงครามไม่หยุดลง ทีนี้ถ้าเผื่อเรามาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับเอาง่ายๆว่าเก้าสิบเหรียญเรายังเดือดร้อนถึงขนาดว่ารถสิบล้อต้องเคลื่อนมาประท้วงรัฐบาลแล้วนะครับถ้าเผื่อเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเราจะเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนครับ และเมื่อเดือดร้อนถึงเพียงนั้นอะไรจะเกิดขึ้นบ้างทีนี้ครับ คุณซูมก็เหมือนคนแก่ทั่วๆไปในโลกใบนี้ครับที่มักจะจำเหตุการณ์ในอดีตย้อนไปไกลๆได้ดีมากครับแต่ว่าเหตุการณ์ใกล้ๆอย่างเช่นห้าปีที่ผ่านมาหรือว่าต้นๆปีนี้หรือเมื่อวานนี้นึกไม่ค่อยออกว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง พอเป็นอย่างนี้คุณซูมเองก็เลยแม่นกับข้อมูลเก่าครับตั้งแต่ปีโน้นค่ะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับยุคคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าครับ ยุคนั้นราคาน้ำมันเอ่อน้ำมันแพงทั่วโลก ครั้งที่สองและก็มีผลทำให้บ้านเรานี่ครับราคาแพงตามไปด้วยส่งผลทำให้สวงสันติดังเป็นพลุแตกครับด้วยน้ำมันแพงครับน้ำมันเพลงเพลงน้ำมันแพง เรียกว่าฮิตครับก่อนเกิดวิกฤตน้ำมันครั้งแรกปีสองห้าหนึ่งหกพอปีสองห้าสองสองกลับมาฮิตใหม่อีกครั้งหนึ่งครับนะครับ น้ำมันขาดแคลนนะครับน้ำมันแพงนะครับของสวงสันตินะครับ และก็จำได้ว่าวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าสองสามพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ครับได้แถลงลาออกกลางสภาเพราะว่าไม่สามารถแก้ปัญหาน้ำมันแพงและก็ข้าวของแพงๆข้าวของต่างๆแพงได้ครับ ปีดังกล่าวนี้น้ำมันแพงนั้นครับราคาในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลเท่านั้นครับ ทีนี้ถ้าเผื่อช็อกที่สุดอีกช่วงหนึ่งก็คือตอนที่ราคาน้ำมันตลาดโลกคือช่วงปีคศพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับที่น้ำมันเคยพุ่งสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเหรียญต่อบาร์เรลครับ มีการบันทึกเอาไว้ว่าช่วงเวลาที่ราคาน้ำมันดิบพุ่งกระฉูดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเหรียญต่อบาร์เรลก็คือเดือนกรกฎาคมปีสองพันแปดครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากนั้นก็ค่อยๆลดลงมา แต่ว่าจากหลักฐาน แสดงให้เห็นว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นช่วงที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกขึ้นไปสูงสุดเท่าที่เคยมีมา ประเทศของเราก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่หนักหนาสาหัสพอสมควรครับในปีนั้นครับ แต่เราก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ ก็ยังนึกไม่ออกนะครับว่าเรารอดมาได้อย่างไรครับ เพราะว่าน้ำมัน สูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญในตลาดโลกครับ แล้วหลังจากนั้นเราเองก็ผ่านมานะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ก็มีความเจริญรุ่งเรืองสูงขึ้นต่ำลงถดถอยไปบ้างครับแล้วก็ฟื้นตัวมาใหม่มาใหม่บ้างครับจนกระทั่งกลายเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางขั้นสูงครับแล้วก็มีเงินทองมีเครดิตพอสมควรจนรัฐบาลสามารถกู้เงินก้อนใหญ่มาจับจ่ายใช้สอยสู้โควิด สิบเก้า อย่างไม่เดือดร้อนครับ พอนึกได้อย่างนี้ก็เลยเบาใจครับค่อยๆคลายความหวาดกลัว เรื่องราคาน้ำมันที่บอกว่าอาจจะสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญต่อบาร์เรลหากสงครามไม่ยุติ แม่ขนาดว่าสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเหรียญเราก็ผ่านมาได้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนี่เบากว่าแยะนะครับเราก็น่าจะผ่านไปได้เช่นเดียวกันครับ นี่ทางด้านคุณซูมก็ปลอบใจอย่างนี้ครับ ทีนี้ถามว่าคำปลอบใจของคุณซูมนี้ได้ผลไหมครับปรากฏว่าไม่ได้ผลครับ นั่นคือภาคเอกชนครับขี้หดตดหายครับนะฮะทางภาคเอกชนนี้ผวาครับ ว่าเราจะต้องเจอภาวะที่เขาเรียกว่าภาวะเศรษฐกิจชะงักงันเขาเรียกว่า Stagflation ถ้าเผื่อผมเรียนมาสมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นภาวะเงินตึงตัวนะครับ มันนั่นคือ Stagflation นี้คือเป็นภาวะที่เอาเงินเฟ้อมารวมกับเงินฝืด เงินเฟ้อคือสินค้าราคาแพงเงินฝืดคือเกิดภาวะซื้อยากขายขายยากครับ ปกติแล้วถ้าเผื่อเงินเฟ้อสินค้าราคาแพงเป็นเพราะว่าเรามีรายได้สูงมีอำนาจซื้อมากนะครับก็เลยมีการจับจ่ายใช้สอยมาก ก็เลยทำให้สินค้าราคาแพงขึ้นเพราะว่าอุปสงค์มากเกินไปกำลังซื้อมีมากเกินไปการแก้ปัญหาคือเขาก็จะมีการใช้นโยบาย การเงินโดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ เงินกู้ นะครับ เพื่อที่จะทำให้คนไม่ไม่มีไม่มีการกู้เงินนะครับลดการใช้จ่ายลง และก็การขึ้นดอกขึ้นดอกเบี้ยคนก็จะไม่กล้าลงทุนไม่กล้ากู้เงินจากสถาบันการเงินครับเป็นการชะลอปัญหาเงินเฟ้อ นี่คือเงินเฟ้อนะครับ ส่วนเงินฝืดคือเป็นภาวะที่ซื้อยากขายยากครับทำให้คนไม่มีกำลังซื้อครับ แล้วก็สินค้าขายยากขายยากก็จะทำให้ในภาวะเงินฝืดนี่ครับ จะทำให้สินค้าราคาถูกลงมันจะตรงข้ามกันถ้าเผื่อเปรียบเป็นลูกโป่งนะครับเงินเฟ้อก็เหมือนกับลูกโป่งลูกโป่งที่พองมีลมแน่นเกินไปส่วนเงินฝืดก็คือลูกโป่งที่มันแฟบเกินไปไร้ลมครับ แต่คำว่า Stagflation คืออะไร Stagflation ก็คือเป็นภาวะเงินตึงตัวมันจะเอาความเลวร้ายของสองอย่างนี้มารวมกันนั่นคือสินค้าราคาแพง แต่ว่าสินค้าราคาแพงไม่ได้เกิดจากคนมีอำนาจซื้อไม่ได้จากเกิดจากคนที่มีเงินมากเกินไปแต่เป็นเพราะว่าต้นทุนสินค้าราคาแพงขึ้นส่งผลทำให้ผู้ค้าผู้ผลิตผลักดันให้สินค้าราคาแพงขึ้น แต่ว่าขณะเดียวกัน ปรากฏว่าคนกลับไม่มีรายได้ทีนี้ครับไม่มีงานทำเศรษฐกิจก็คือว่าซื้อยากขายยาก นั่นคือคนหาเงินยากแต่ต้องมาซื้อสินค้าในราคาที่แพงครับมันก็เลยกลายเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ชะงักงันครับ คือสองเด้งเลยครับเงินก็หายากแต่สินค้ากลับราคาแพงครับ เหมือนกับตอนนี้ครับน้ำมันราคาแพงขึ้นมันก็จะส่งผลทำให้ต้นทุนของผู้ผลิตสูงขึ้นและก็สินค้าก็จะราคาแพงขึ้นครับมันจะกลายเป็น Stagflation ครับเกิดภาวะเศรษฐกิจชะงักงันไม่สามารถเจริญเติบโตได้ครับ นี่คือความหมายของคำว่า Stagflation เป็นอย่างนี้ครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์ได้มีการไปพูดคุยกับคุณธนิตโสรัตน์ครับรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยหรือเขาเรียกย่อว่าอีคอนไทยครับ คุณธนิตโสรัตน์บอกว่าสิ่งที่กังวลอยู่ในขณะนี้ก็คือไทยกำลังเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจชะงักงันและก็เงินเฟ้อ จากระดับราคาน้ำมันและก็ราคาสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นจากผลกระทบการสู้รบกันระหว่างรัสเซียและก็ยูเครนและก็มาตรการคว่ำบาตรระหว่างรัสเซียกับสหรัฐและก็พันธมิตรซึ่งนับว่าจะเป็นวิกฤตที่แทรกซ้อนเข้ามาเพิ่มจากการที่ไทยเราเผชิญกับวิกฤตโควิด ซึ่งโควิดนี้ก็ทำให้คนขายของยากนะครับไม่มีอาชีพตกงานครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีสายพันธุ์โอไมครอนครับมีอัตราผู้ติดสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องซึ่งปัจจัยเหล่านี้มันจะซ้ำเติมต่อภาวะการจ้างงานใหม่และก็อัตราการว่างงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย ตัวเลขสะท้อนจากรายงานมาตรา สามสิบสาม ของระบบประกันสังคมคือเดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าอัตราการจ้างงานสุทธิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมืองไทยเรานะครับมีการจ้างงานสุทธิเพียงแค่ แปดหมื่นหนึ่ง เอ่อ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนเท่านั้น อันนี้คือความหมายว่าคือการจ้างงานเพิ่มนะอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนเท่านั้นแล้วปีนี้ก็คงจะต้องติดตามมาด้วยปัจจัยต่างๆที่อาจจะชะลอตัว หรือดีที่สุดก็น่าจะใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการว่างงานรวมแรงงานแฝงนะครับราวๆ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น คน นี่คืออัตรานี่คือจำนวนผู้ว่างงานนะครับรวมทั้งแรงงานแฝงด้วย ในขณะที่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเลขแรงงานที่หายไปจากระบบมีอยู่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน คน ไม่รวมแรงงานแฝง ซึ่งก็อยู่ในระดับที่สูงและก็ที่น่าวิตกก็คือว่าแรงงานส่วนใหญ่ กลายเป็นผู้ตกงานเกิน หนึ่ง ปีแล้วซึ่งจะทำให้ตัวเลขผู้ตกงานระยะยาวเพิ่มขึ้นได้ ทีนี้ขณะเดียวกันก็ที่ผมเคยกล่าวไปหลายครั้งนะครับ ดอกเตอร์วิรไทย สันติประภพนะครับอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติบอกว่าในภาวะโควิดนี้ครับเกิดการอพยพแรงงานกลับบ้านครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยครับซึ่งไม่มีสื่อในรายงานนะครับจากงานวิจัยนะครับคนที่ตกงานนะครับ ปรากฏว่าได้เดินทางกลับไปทำงานอยู่ที่บ้าน นะฮะ ในสังคมชนบทนี้ครับ หรือว่ากลับไปต่างจังหวัดมากที่สุดครับ ซึ่งมันก็จะมีผลกระทบตามมาด้วยทั้งเชิงบวกและเชิงลบครับ แต่ว่าคุณธนิตเองบอกว่ารัฐจำเป็นต้องมีมาตรการรับมือผลกระทบต่อวิกฤตทั้งในระยะสั้น ระยะเฉพาะหน้าระยะกลางและก็ระยะยาวที่มองไปข้างหน้าเนื่องจากว่าแม้ว่าราคาน้ำมันดิบตลาดโลกจะเริ่มอ่อนตัวลงหลังมีการจากความหวังว่าจะมีการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งตอนนี้เจรจาไปแล้วสามรอบนะครับก็ยังไม่มีความคืบหน้าและก็ครั้งที่สี่นี้ก็ยังหาจุดลงตัวยังไม่ได้ครับ มีการเจรจากันจริงนะครับและขณะเดียวกันก็มีการเพิ่มผลผลิตของกลุ่ม โอเปก Plus แต่ก็ยังคงอยู่ในระดับสูงกว่า หนึ่งร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับโดยหากรัฐจำเป็นต้องปรับขึ้นราคาพลังงานอย่างเช่นขึ้นราคาแก๊สหุงต้ม สิบห้า บาทต่อถังตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ปี สองห้าหกห้า และก็ค่าไฟฟ้าผันแปร อัตโนมัติหรือว่าค่า เอฟ ที งวดพฤษภาสิงหาคม หกห้า รัฐควรหามาตรการที่มุ่งดูแลประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างแท้จริงเพื่อลด งบประมาณในส่วนของการอุดหนุนค่าพลังงานขณะเดียวกันส่วนของผู้ประผู้ประกอบการนะครับก็ต้องมุ่งดูแลผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดย่อมครับก็คือ เอส เอ็ม อี ที่ประสบภาวะหนี้สินโดยหากต้องการให้รัฐช่วยเหลือต้องยื่นบัญชีให้ดูว่าขาดทุนจริงหรือไม่เป็นต้นครับ ทีนี้ผมเองก็สะท้อนเรื่องนี้กับธนาคารแห่งประเทศไทยไปนะครับในโอกาสที่ได้พบปะกับทางด้านตัวแทนของแบงก์ชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่มาพูดคุยกันที่อุบล ผมสะท้อนว่า เอส เอ็ม อี ถึงแม้ว่าภาครัฐจะมีเงินให้สินเชื่อนะครับให้กู้ แก่ เอส เอ็ม อี แต่ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งสินเชื่อของภาครัฐได้ยากมาก เนื่องจากว่าแบงก์เองผู้ปล่อยสินเชื่อนะครับก็กลัวว่าปล่อยสินเชื่อแล้ว เอส เอ็ม อี จะไม่สามารถ ชำระหนี้ได้ก็จะกลายเป็น เอ็น พี แอล ทีนี้พอเผื่อมี เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้น ธนาคารก็ต้องเพิ่ม ตัวหลักทรัพย์ค้ำประกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นแบงก์เองก็ต้องลดความเสี่ยงของตัวเองครับเลือกปล่อยเฉพาะผู้ที่มีความมั่นคงเท่านั้นครับไปอ้อนวอนให้คนที่เขาไม่ต้องการเงินครับมากู้เงินมากู้เงินตัวเองครับแต่คนอยากจะกู้กลับกู้ไม่ได้เพราะธนาคารไม่ยอมปล่อยครับเนื่องจากว่าเกรงว่าจะเป็น เอ็น พี แอล ตรงนี้แหละคือปัญหาที่ผมเชื่อว่าแบงก์ชาติเองก็รับรู้อยู่ และทีนี้พอเขากู้ในระบบไม่ได้เขาก็หันไปกู้นอกระบบดอกเบี้ยสูง แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเผื่อเราไม่ยอมรับความจริงกันเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเป็นไปได้นะครับผมเสนอว่า ภาครัฐเองน่าจะยอมให้ เอส เอ็ม อี ที่กู้เงินนอกระบบนี้ครับเอาหลักฐานมาแสดงและขอกู้เงิน นะฮะโดยภาครัฐต้องมีกองทุนไปแก้ปัญหาตรงนี้ให้แก่เขานะฮะนี่เป็นการสะท้อนให้แก่แบงก์ชาติได้รับฟังไปเมื่อครั้งก่อนนี้ครับ จากการประชุมกัน กลับมาที่คุณโสรัตน์ครับ คุณโสรัตน์มองว่ารัฐบาล เอ่อมองว่าวันนี้รัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งมาตรการแซงชั่นไม่น่าจะจบเร็วจึงควรเร่งหามาตรการต่างๆรองรับเอาไว้โดยเฉพาะในระยะต่อไปเพราะทุกครั้งที่เกิดวิกฤตพลังงานสิ่งที่ตามมาคือวิกฤตเศรษฐกิจและก็การเงินเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะปัญหาที่ หนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล หากเกิดปัญหากระทบจะกลายเป็นลูกโซ่ครับ นี่ก็เป็นข้อแนะนำของทนายคุณธนิตโสรัตน์นะครับเป็นรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยหรือว่าอีคอนไทยครับ ครับก็ต่อเนื่องกับกับคุณซูมเมื่อสักครู่ครับ ผมคือว่าเป็นงานที่เหนื่อยครับ เหนื่อย เหนื่อยเพราะว่ามันเจอไปสองเด้งทั้งเขาเรียกว่าเป็น Stagflation นะครับเจอทั้งเงินเฟ้อและเงินฝืดไปพร้อมๆกัน ในตัวประชาชนเองก็ยากลำบากหาเงินก็ยากแต่ว่าสินค้าราคาก็แพง จะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ อ่ะ ไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วครับ นะเป็นหน้าที่ของภาครัฐจะต้องคิดแก้ต่อไปแต่ถ้าเผื่อเป็นหน้าที่ของผมผมก็แนะนำว่าอ้าวถ้าเผื่อใครที่นี่ครับ นะฮะ ต้องการที่จะซื้อ ในส่วนของทางด้าน เซรั่มนะครับมีปัญหาเรื่องราวของผิวพรรณนะครับเรื่องของผมหงอกนะครับผมร่วงนะครับมีรังแคหรือว่าหน้าเหี่ยวนะครับหน้าไม่ใส ผิวก็แห้งแบบนี้ครับกับผู้สูงวัยนะครับ แนะนำเลือกใช้ดุสิตาเซรั่มครับซึ่งเขาก็จะมีเซรั่มที่บำรุงผิวหน้าผิวกายเซรั่มผมโฟมล้างหน้าแล้วก็ครีมกันแดดด้วยและก็ซึมซับอย่างรวดเร็วนะครับราคาหลักร้อยเองครับแต่ว่าคุณภาพหลักพันครับนะฮะ สามารถถ้าเผื่อใช้ดุสิตาเซรั่มแล้วบอกลาทุกปัญหาผิวครับนะฮะซึมซับอย่างรวดเร็วและก็คนที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้และก็ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนสามารถที่จะไปซื้อได้นะครับที่ร้านสบายดีช็อปตรงข้ามกับ โรงเรียนสีทองวิไลอยู่ใกล้กับสี่แยกนะครับข้าวต้มตีอำนวยโชคครับนะฮะถนนสรรพสิทธิ์นะครับ ดุสิตาเซรั่ม Natural Skin Care ที่คุณสามารถเลือกซื้อได้ครับทั้งเซรั่มบำรุงผิวหน้าผิวกายเซรั่มผมผมนี่คือใช้แล้วผมนิ่มนิ่มนะฮะเป็นธรรมชาติครับแล้วก็ทำให้ผมร่วงน้อยลงและที่สำคัญคือ รังแคที่เคยมีจะหายไปครับ อาจทำไมคุณรู้ล่ะคุณนพรเพราะผมใช้มาก่อนแล้วครับผมหนึ่งปีเต็มกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำครับจากประสบการณ์ของการใช้งาน ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อใครนะครับที่จะซื้อเครื่องอัฐบริขารไปถวายพระที่เราเคารพศรัทธานะครับอยากได้อัฐบริขารที่ถูกต้องตาม ธรรมวินัยอย่างแท้จริงนะครับมีการตัดเย็บอย่างถูกต้องตามธรรมวินัยท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้าน อุปถากสาขาสองที่บ้านหัวเรือนะครับ โดยที่เขาได้มีการนำเอาอัฐบริขารจาก อุปถากสาขาหนึ่งที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมาจำหน่าย และก็เป็นฝีมือของชาวบ้านที่มีการตัดเย็บถูกต้องทำตามธรรมวินัยมีการย้อมนะครับอย่างถูกต้องตามธรรมวินัยครับมีทั้งสีที่เป็นราชนิยมมีสีกลักและก็สีกันขนุนครับถ้าเผื่อถวายพระสายพระวัดป่าหรือว่าสายธรรมยุทธ์ก็เป็นสีกลักหรือว่าสีแก่นขนุนแต่ว่าถ้าเผื่อเป็น วัดบ้านก็สีราชนิยมครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้คุณภาพดีราคาไม่แพงและก็มีการตัดเย็บอย่างประณีตเนื้อผ้าดีมากครับผมไปชมมาแล้วนะครับให้ความมั่นใจได้เลยครับและก็เวลาที่ไปที่บ้านหัวเรือนะครับก็ search จาก Google นะครับพิมพ์คำว่าร้านอุปถากสาขาสองบ้านหัวเรือไปถึงแน่นอนครับเช้านี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าครับสวัสดีครับ